ตอนนี้ครับ เฮามาอยู่ถนนมอเตอร์เวย์เส้นใหม่ที่สุดของประเทศไทยครับ M6 ราชสีห์ จากไหนถึงไหน กลางดงถึงสีคิ้วใช่ไหม นครราชสีมาครับ เบิ่งพี่น้อง วิวงาม เมื่อกี้เป็นวิวเขื่อน วิวตรงนี้มันสิผ่านเขื่อนลำตะคองครับ แล้วก็นี่ครับ เขาเพิ่งเปิดทดลองใช้ครับ นี่มื้อนี้บ่าวลุงก็มาขับรถเนาะพี่น้อง เฮามาจากกรุงเทพฯ เนาะ แต่ว่า โอ้ย เสียอย่างเดียวรถเฮาเตี้ยพี่น้อง ไป เฮามาเบิ่งถนนต่อ เบิ่งพุ้นนะ นี่ข้างเทิงนี่มี เขาเอิ้นว่าหยังนะ กังหันลม มีกังหันลมปั่นไฟฟ้าเนาะพี่น้อง ข้างเทิงเฮา
ฝั่งซ้ายเป็นอะไร แม่น้ำอะไรนะ
เขื่อนลำตะคอง
เขื่อนลำตะคอง
ดูวิวมอเตอร์เวย์ผ่านแม่น้ำครับ
ส่วนตรงนู้นเขากำลังทำอะไรนะ รถไฟฟ้า
ตรงนู้นก็มีรถไฟฟ้า
รถไฟแรงสูง
รถไฟฟ้า
ความเร็วสูงกำลังทำ
โอ้ เจริญแฮงพี่น้องเอ้ย ประเทศไทยซุมื้อนี้ ก็มาเที่ยวมาหยังก็ได้ครับ ตอนนี้ถนนเส้นนี้ก็สร้างเสร็จใหม่ๆ ครับพี่น้อง กำลังเพิ่งเปิดให้ทดลองใช้งานครับ บ่เก็บตังค์เนาะ พี่น้องทาง สปป.ลาว มาเที่ยวก็สามารถมาใช้ได้ครับพี่น้อง รถประเทศใดก็ขึ้นได้ครับ บ่เสียเงินครับ แต่อนาคตบ่รู้เนาะว่าเพิ่นสิปิดให้ใช้ฟรีตอนใด นี่แหละครับ ข้อดีของทางด่วนก็นี่แหละพี่น้อง ก็ทางมันสิรถบ่ค่อยหลายเนาะ คือเส้นเฮามาเมื่อกี้จากกรุงเทพฯ ก็ โอ้ รถติดครับ 2-3 ชั่วโมงครับ มาเลี้ยวเข้าตรงนี้ได้ก็สบายเลยครับ โอ้ แต่ว่าวิวงามเนาะ วิวสวยอะ รอบๆ ก็เป็นภูเขาหมด นี่ ตรงเขื่อนนะ จะอยู่ตรงเขื่อนจริงๆ เลยนี่ ซ้ายมือนะ ตรงที่กั้นน้ำ สวย นี่ลองซูมให้ท่านผู้ชมดูหน่อย เห็นไหม ตรงนั้นมันจะมีป้ายเขื่อนอยู่ตรงนั้นเนาะ ถ้าใครมาเที่ยวก็เขื่อนลำตะคองเขาก็มีที่สำหรับกางเต็นท์นะ ก็อาจสิเว้าลาวสลับไทยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็หลงๆ เนาะ <laughs> มันเว้าหลายแบบหลาย ติดนิสัยครับพี่น้อง ก็ท่านใดอยากมาเที่ยวประเทศไทยก็แนะนำให้เช็คเส้นทางดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่วงนี้มันรถติดแน่สิครับ มันอาจจะเสียเวลาครับ กับเมื่อกี้เนี่ยผมขี่มาตอนรถติดอยู่กรุงเทพฯ ครับ ผมเห็นอันรถลาวมาคันหนึ่งพี่น้อง น่าจะเป็นรถคนรวยดอก เพิ่นมากรุงเทพฯ แต่เหลือโตนเพิ่น เพิ่นแซงไผบ่ได้พี่น้อง เพิ่นต้องขี่ชิดซ้ายต่อรถพ่วงตลอดเลย เพราะว่าพวงมาลัยเพิ่นอยู่ทางซ้ายเนาะ เพิ่นบ่เห็นมุมขวาเนาะ มันสิแซงยากนะครับ มันอันตราย เพิ่นก็สิขี่เลาะซ้ายเลาะซ้ายมาเรื่อยๆ โอ้ แต่เหลือโตนเพิ่นอยู่ครับ ก็ต้องศึกษาเนาะ เพราะว่าทางไทยขี่เลนซ้าย แต่เวลาแซงแซงขวาเนาะ แล้วก็ถ้าแนะนำก็ให้มีผู้มาเบิ่งทางซอยครับพี่น้อง คอยถามกันเอาว่า จังหวะจะแซงอะ มีรถไหมอย่างเงี้ยครับ มีรถบ่จั่งซี้ เพราะว่ามันสิได้เบิ่งซอยกัน มันค่อยสิแซงได้ครับ ถ้ารถพวงมาลัยซ้ายมาขับเมืองไทยอะ ทางสะอาดดีบ่พี่น้อง บ่มีขยะจักชิ้นเลยเนี่ย แต่ขี่มาเนี่ย ครับ ใกล้ฮอดทาง โอ้ ยาวครับพี่น้อง บ่ฮอดทางลงเนี่ย ข้างหน้าก็จะเป็นอิหยังวะเนี่ย
เขากั้นไง ไม่ให้แบบ
อ๋อ เขากั้นอะไร ทำไมเขากั้นข้างบนด้วยอะ
ไม่รู้
ใครจะปลิวลงไปวะนะ โอ้ เป็นอุโมงค์
เขากลัวนี้ไง จอดรถถ่ายรูปไง
อ๋อ
ลำตะคองไง
ตรงนี้มันวิวงามครับ เพิ่นก็เลย
มันอันตรายไง
เพิ่นก็เลยกั้นไว้บ่ให้คนเบิ่งครับ เพราะว่ามันย้านคนจอดรถถ่ายรูปเนาะ
มันต้องมีอยู่แล้ว
เนาะ มุมนี้มันน่าจะเห็นหมดเนาะ ป๊าด อุโมงค์ยาว
เมาหัวแล้วเนี่ย
เมาหัวแปลว่าอะไร
ปวดหัว เวียน
เวียน วิงเวียนอย่างเงี้ยเหรอ
อันตราย
โอ้ย พี่น้อง
เฮ้ย ทำไมกว้างจัง
งบเหลือๆ จัด หรือมันลมหรือเปล่า เขาเลยนี่
ก็ไม่แน่ หลายๆ อย่าง เอ้า แล้วช่วงอื่นไม่ลมเหรอ ก็ลมหมดนะ
ก็น่าจะกลัวถ่ายรูปจริงว่ะ เพราะเขากั้นแค่ฝั่งเนี้ย นี่ อ๋อ เมื่อกี้รู้แล้วทำไมเขากั้น เรือนจำคลองไผ่
กลัวปีนเหรอ
กลัวยิงของเข้าไปในเรือนจำไง
ใช่เหรอ
ใช่สิ ก็นี่ลำตะคองอะ ติดคลองไผ่อะ
เอาแล้วอันนี้ อ๋อ นี่ไงรถไฟ
อันนี้ นี่ทาง นี่รถไฟความเร็วสูงกำลังสร้าง นี่เห็นแท่นบ่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะเปิดขี่ช้าๆ ให้เบิ่งจักคราว
นี่ นี่ นี่กำลังทำอยู่
รถไฟความเร็วสูงนี่ พาดกับทางด่วนเลยครับพี่น้อง นี่เฮ็ดตลอดครับ ประเทศไทย
พาดกับทางด่วน
ใช่แหละ มันไม่มีเหตุผลไหนนอกจากเรือนจำคลองไผ่แล้วตรงนั้นอะ
ก็น่าจะจริง
ทางนู้นก็ เอ้า
ออกทางไหนเนี่ย
ตอนนี้เราก็ไปเรื่อยๆ ครับ ก็กี่นาที เอ
ว่าไงคะ
ซื่อๆ บ่มีหยังสิเว้า ผู้ใดอยากไปมาเดินทางมาเมืองไทยก็สอบถามเส้นทางได้เด้อครับเด้อ ใต้คอมเมนต์นะครับ ผมก็พอรู้อยู่ครับ ก็พอช่วยเหลือบอกได้ครับ ตั้งแต่หนองคายฮอด กทม. เขตภาคอีสาน ภาคตะวันออกนะครับ แถวชลบุรงบุรีนี่พอบอกได้อยู่ครับ
เซียนเหรอ
เออ เซียนแล้วเนาะ วิ่งเป็นร้อยรอบแล้ว เอ้า ก็จริงอ่ะ ก็เขา เอ้า ชลบุรีเราไปกี่รอบแล้ว เกิน 20 แล้ว ตั้งแต่ขี่ไปขี่มา ไม่เกิน จริงอ่ะ
ก็จริงไง เขาบอกว่าเกิน
เออ อันนี้ นี่ พี่น้อง อยากให้เบิ่งกัน
โซล่า
เออ เสาไฟนี่ เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะพี่น้อง บ่ได้เสียบสายมาจากอันไฟอันอื่นเด้อครับ อันเนี้ย ซุมเนี่ยดำๆ เนี่ยเป็นไฟโซลาร์เซลล์พี่น้อง ยามมื้อคืนมันก็สิติดเอง นี่ไฟปกติจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือหลอดไฟปกติ แต่ว่ามันกะถนนหนทางแบบนี้ มันกะทางด่วนนี่ก็บ่ได้มีทั่วประเทศนะครับพี่น้อง มันก็จะมีเส้นนี่แหละครับ โคราช
ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าทางด่วน มาแล้วก็เอาไว้ขับแบบไวๆ อะ
มันไม่ได้มี เพราะว่ารถก็บ่ได้ติดแบบทุกหม่องนะครับ
แต่ว่าก็ห้ามรถ
ใช่
ห้ามรถอะไรนะ จักรยานยนต์อะ มอไซค์ จักรยานอะไรเงี้ย
ห้าม
ไม่ได้ได้แต่รถใหญ่
ห้ามขี่ขึ้นครับ เพราะว่าสิถืกตำรวจจับได้พี่น้อง ถ้าขี่มอไซค์ขึ้นมา
เพราะว่ามันอันตรายไง
มันอาจจะเสียค่าปรับครับ เพราะว่ารถแต่ละคันนี่วิ่งเร็วมาก เห็นเฮาขี่ชิดซ้ายอันนี้ความเร็วเกือบ 120 นะครับพี่น้อง เพราะว่าทางด่วนไทย
เรายังไม่ลงเหรอ
อนุญาตให้ถึง 120 ครับ ก็อาจจะใกล้ทางลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปเฮา ก็มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใด ไปเที่ยวไปหยังเนาะ เฮาก็เลยมาถ่ายถนนหนทางเส้นใหม่ของประเทศไทยให้เบิ่งครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับ บ๊ายบายครับพี่น้อง